ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันแปดร้อยสาม ไปที่จิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน เจมส์สมิธเอ่ยปากถามอย่างสงสัยโดยไม่รู้ตัว จากนั้นถามต่อด้วยความประหลาดใจ ไปที่จิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนทำไม ฮูเลอร์ชีตอบเขาด้วยความตื่นเต้น มีเพื่อนคนหนึ่ง ช่วยให้ฉันและซูหลันได้รับสิทธิการรักษา การทดลองทางคลินิกของยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วซวน ดูเหมือนเขามีสายสัมพันธ์บางอย่างกับผู้บริหารระดับสูงของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน ฉันบอกเขาเรื่องของคุณ ขอให้เขามอบสิทธิการรักษาให้จิมมี่น้อย เขาตอบตกลง พวกเรากำลังรีบไปที่นั่นในตอนนี้ คุณรีบพาจิมมี่น้อยไปที่นั่นโดยด่วน เจมส์สมิธแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ถามด้วยความสับสน พวกคุณสองคนไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ใช่หรือ คะแนนของจิมมี่น้อยไม่ได้ตามมาตรฐาน เพื่อนของคุณมีภูมิหลังอย่างไร เขาจะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้อย่างไร ฮูเลอร์ชี้กล่าวว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภูมิหลังของเขาเป็นอย่างไร เขาบอกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเว่ยเลี่ยงแห่งจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน แม้จะไม่มีสิ่งพิสูจน์ได้ว่าเขารู้จักคุณเว่ยจริงๆ แต่ฉันรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นกับพวกเรา ดังนั้น ฉันค่อนข้างแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นไปได้อย่างไร เจมส์สมิธพูดอย่างจริงจัง เลอชี คุณไม่รู้เรื่องราววงในของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนมากนัก แต่ฉันมีความเข้าใจเป็นอย่างดี ฉันสามารถยืนยันกับคุณได้อย่างไม่ต้องสงสัยว่า แม้แต่เว่ยเลี่ยงเองก็เป็นเพียงตัวแทน ที่ออกหน้าแทนเจ้านายที่อยู่เบื้องหลังของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน และเขาไม่กล้าเปิดประตูหลังให้ใครในเรื่องนี้อย่างแน่นอน ฮูเลอร์ชี้กล่าวว่า แต่สิ่งที่เขาพูดจริงจังมาก ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นกับพวกเราจริงๆ ในเมื่อพวกคุณอยู่ในจินหลิง ส่วนพวกเราก็มาถึงที่นี่แล้วเช่นกัน พาจิมมี่น้อยมาลองดูกับพวกเราสักครั้ง แม้ว่าจะไม่ได้ผลก็ไม่มีอะไรเสียหาย เจมส์สมิธรู้สึกลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นถามเขาว่า เลอชี เพื่อนของคุณคนนี้ชื่ออะไร คุณรู้จักเขาได้อย่างไร ฮูเลอร์ชีตอบว่า เขาชื่อหลินเฉิน พวกเราพบกันในช่วงที่เดินป่าท่องเที่ยว หลินเฉิน เมื่อได้ยินชื่อนี้ เจมส์สมิธรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าคนที่คุณรู้จักชื่อเย่เฉิน นั่นก็ไม่ผิดแน่ แต่ว่าหลินเฉิน ฉันไม่เคยได้ยินชื่อของคนผู้นี้มาก่อน หลังจากพูดจบ เจมส์สมิธก็รีบถามขึ้นอีกครั้งว่า หลินเฉินที่คุณพูดถึงอายุเท่าไหร่ ฮูเลอร์ชี้กล่าวว่า ดูเหมือนว่าเขาจะอายุเพียงแค่ยี่สิบต้นๆเท่านั้น เจมส์สมิธเอ่ยพึมพำเสียงเบาด้วยความผิดหวัง อายุยี่สิบต้นๆ ดูแล้วไม่เหมือนเย่เฉินแม้แต่น้อย เย่เฉินอายุเกือบสามสิบปีแล้ว ฮูเลอร์ชี้ถามเขาว่า คุณสมิธ อาการของจิมมี่น้อยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ดีอย่างยิ่ง เจมส์สมิธพูดด้วยน้ำเสียงหดหู่ใจ หมอในจินหลิงบอกว่าจิมมี่น้อยเซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายไปยังอวัยวะหลายแห่งและเซลล์มะเร็งมีภูมิต้านทานต่อยาเคมีบำบัดไปอยู่บ้างแล้วหลังจากทำเคมีบำบัดคอร์สนี้หากไม่ดีขึ้นเกรงว่าคงจะต้องใช้การรักษาแบบประคับประคองได้เท่านั้นในกรณีนี้โดยพื้นฐานแล้วคือช่วงสุดท้ายฮูเลอร์ชีถามต่อว่าตอนนี้จิมมี่น้อยอยู่ที่ไหนอยู่ที่โบสถ์เก่ากับคุณหรือเปล่าไม่เจมส์สมิธพูดว่าจิมมี่น้อยกำลังเข้ารับการบำบัดด้วยเคมีบำบัดในหอผู้ป่วยของโรงพยาบาลประชาชนแห่งจินหลิงแม่ของเขาอยู่ดูแลเขา ฮูเลอร์ชีถามด้วยความประหลาดใจภรรยาของคุณมาแล้วหรือใช่เจมส์สมิธกล่าวว่าก่อนหน้านี้เธออยู่ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆเมื่อไม่กี่วันก่อนขายบ้านได้จึงพาลูกสาวมาที่นี่ด้วยกันเธอเป็นคนคอยดูแลลูกทั้งสองคนส่วนฉันทุ่มเทเวลาทำสาธารณประโยชน์ฮูเลอร์ชีอดไม่ได้ที่จะทอดถอนใจถามเขาว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นคุณสมิธคุณจะพาจิมมี่น้อยไปด้วยกันไหมพวกเรากำลังจะไปที่นั่นหากคุณจะไปพวกเราจะรอคุณที่หน้าทางเข้าโรงงานจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนเจมส์สมิธคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกัดฟันพูดว่าคำพูดเก่าแก่ในหัวเสียกล่าวเอาไว้ว่าหากเชื่อก็มีไม่เชื่อก็ไม่มีดังนั้นฉันจะไปโรงพยาบาลเพื่อไปรับจิมมี่น้อยเดี๋ยวนี้แล้วรีบไปจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนพวกเราพบกันที่หน้าทางเข้า ฮูเลอร์ชีกล่าวว่าไม่มีปัญหามาพบกันที่หน้าทางเข้าจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนจากนั้นฮูเลอร์ชีต้องรีบกล่าวเตือนเขาว่าใช่แล้วคุณสมิธเพื่อนของฉันบอกว่านี่เป็นกรณีพิเศษเฉพาะห้ามไม่ให้พวกเราเผยแพร่ออกไปเจมส์สมิธรีบตอบรับโดยไม่ลังเลฉันเข้าใจเจมส์สมิธวางสายโทรศัพท์จากนั้นเขาหันไปพูดกับเพื่อนชาวคริสตจักรพูดว่าฉันมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องไปทำก่อนเรื่องที่นี่รบกวนให้พวกคุณช่วยจัดการแทนทีเพื่อนชาวคริสตจักรส่วนใหญ่มาจากสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกับเจมส์สมิธหลายคนมาที่จินหลิงก่อนหน้าเขาเนื่องจากมีความเชื่อในศาสนาเดียวกันพวกเขาจึงทำความรู้จักกันจากนั้นจึงเริ่มงานการกุศลเล็กๆน้อยๆร่วมกับทางโบสถ์เจมส์สมิธเป็นชาวคริสเตียนเช่นกันหลังจากที่เขาพาลูกชายมาที่จินหลิงได้พบเพื่อนชาวคริสตจักรเหล่านี้ที่นี่โดยสัญชาตญาณทำให้พวกเขาทำความคุ้นเคยกันหลายคนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของเขารู้ว่าเขามีลูกชายที่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งกำลังรับเคมีบำบัดในหอผู้ป่วยโรงพยาบาลประชาชนแห่งจินหลิงว่ากันว่านี่เป็นเพียงกระบวนการชะลอการเสียชีวิตเท่านั้นกล่าวโดยรวมคือเวลาที่เหลือของลูกชายเขาใกล้จะหมดลงทุกทีดังนั้นเมื่อได้ยินเจมส์สมิธฝากให้พวกเขาทำการกุศลแทนเพื่อนคนหนึ่งรีบถามว่าเจมส์เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราไหม เจมส์สมิธส่ายศีรษะ พูดว่า ฉันจะไปรับลูกชายของฉัน จากนั้นไปที่จิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนอีกครั้ง เพื่อเสี่ยงโชคว่าพอจะมีโอกาสไหม ชายคนนั้นพยักหน้าพูดว่า หากคุณต้องการความช่วยเหลือใด โปรดติดต่อพวกเราได้ทุกเมื่อ ได้ เจมส์สมิธตอบ รีบออกจากโบสถ์ เรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลประชาชนแห่งจินหลิงทันที บทที่ ห้าพันแปดร้อยสี่ นับตั้งแต่พวกเขาสองคนเดินทางมาถึงจินหลิง เขาพาลูกชายไปทำเวชระเบียนที่โรงพยาบาลประชาชนแห่งจินหลิงทันที จากนั้นจึงเริ่มใช้ยาเคมีบำบัดแบบเดียวกับในสหรัฐอเมริกา ในตอนแรก เขาพักอยู่ในโรงแรมใกล้โรงพยาบาลเพื่อรอเจนนี่ภรรยาของเขา หลังจากเธอจัดการเรื่องทุกอย่างในสหรัฐอเมริกาเสร็จเรียบร้อย และตามมาที่จินหลิงพร้อมลูกสาวพวกเขาก็หาบ้านเช่าที่อยู่ใกล้โรงพยาบาล เจมส์สมิธทำตามคำแนะนำของเย่เฉิน ทุ่มเทให้กับการทำการกุศลในจินหลิงทุกวัน เจนนี่ภรรยาของเขาทำตามข้อกำหนดของโรงพยาบาล พาลูกชายไปโรงพยาบาลเมื่อจำเป็นต้องทำเคมีบำบัดและเข้ารับการตรวจ ส่วนเวลากลางคืนพากลับมาพักบ้าน มะเร็งของจิมมี่น้อยเข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว ยาเคมีบำบัดที่ใช้อยู่ในปัจจุบันถือว่าดีที่สุด และเป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดในท้องตลาดแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจรักษามะเร็งให้หายขาดได้ สิ่งที่ทำได้คือชะลอการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ผลลัพธ์ดีที่สุดคือการค้นหามะเร็งจากแหล่งกำเนิด ซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้หลังการผ่าตัด หากมะเร็งแพร่กระจายแล้ว ผลลัพธ์ดีที่สุดคือการใช้ยากำหนดเป้าหมายที่ใช้ได้ผลกับเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ผู้คนแต่ละคนมียีนที่แตกต่างกันบางคนโชคดียากำหนดเป้าหมายใช้ได้ผลดี สามารถยับยั้งและกำจัดเซลล์มะเร็งทำให้ผลการรักษาที่ดีมาก แต่บางคนโชคร้ายยานั้นไม่ได้ผลตามที่ควรจะเป็น ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นยาชนิดเดียวกัน แต่การรักษาทำให้ผลที่ได้ไม่เหมือนกัน เมื่อใช้ยากำหนดเป้าหมายไม่ได้ผล จึงทำได้เพียงใช้เคมีบำบัดแบบดั้งเดิมและการฉายแสงที่เหลืออยู่เท่านั้น สถานการณ์ปัจจุบันของจิมมี่น้อย เคมีบำบัดถือเป็นปราการด่านสุดท้ายแต่เจมส์สมิธเข้าใจอย่างชัดเจนว่า ปราการด่านสุดท้ายนี้ตกอยู่ในอันตรายแล้ว เวลาที่รักษาได้อาจเหลือเพียงแค่ไม่กี่เดือน เจมส์สมิธมาที่หอผู้ป่วยของโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว เวลานี้ทุกเตียงในหอผู้ป่วยแห่งนี้ นอนเต็มไปด้วยผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังทำเคมีบำบัด ในบรรดาผู้ป่วยมะเร็งเหล่านี้ จิมมี่น้อยนับได้ว่ามีอายุน้อยที่สุด เดิมที่มีเด็กอายุห้าขวบคนหนึ่งเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้ายเมื่อไม่นานมานี้ เด็กคนนั้นได้ผ่านการรับรองจากจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน ได้รับสิทธิการรักษาการทดลองทางคลินิก ถูกย้ายไปที่ห้องปฏิบัติการภายในของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนเพื่อรับการรักษา ในเวลานั้นเจมส์สมิธรู้สึกอิจฉามากแต่นอกจากอิจฉาแล้วเขาก็ไม่อาจทำอะไรได้ตามระบบคะแนนของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนเด็กที่มีอายุยังน้อยอาการรุนแรงอีกทั้งครอบครัวมีปัญหามักจะได้รับเลือกเป็นอันดับแรกเวลานี้จิมมี่นอนนิ่งอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลร่างกายของเขาผอมแห้งผมของเขาร่วงหมดแล้วสถานะของเขาตอนนี้ดูอ่อนล้าอย่างมากดวงตาของเขาปิดลงดูเหมือนเขาจะหลับไปเจนนี่ภรรยาของเจมส์สมิธนั่งบนม้านั่งที่อยู่ข้างเตียงด้วยความเหนื่อยล้าเมื่อเห็นสามีของเธอเดินเข้ามาเจนนี่ถามขึ้นด้วยความประหลาดใจว่าเจมส์ทำไมคุณถึงมาที่นี่บ่ายนี้คริสตจักรไม่ได้เตรียมการบรรเทาทุกข์สำหรับคนไร้บ้านหรือเจมส์สมิธไม่ตอบคำถามของเธอแต่มองไปยังลูกชายที่นอนอยู่บนเตียงถามกลับว่าจิมมี่หลับแล้วหรือเจนนี่พยักหน้าพูดอย่างทุกข์ใจว่าเขาอาเจียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแพทย์จึงได้เพิ่มยาต้านการอาเจียนในยาเคมีบำบัดของเขาแต่ยาที่เพิ่มเข้าไปใหม่จะทำให้เขาง่วงซึมเจนนี่พูดด้วยดวงตาสีแดงก่ำพูดเสียงทุ้มต่ำเจมส์ผล ซี ที สแกนล่าสุดของเมื่อสองวันก่อนออกมาแล้วเซลล์มะเร็งของจิมมี่ยังคงเติบโตและแพร่กระจายอย่างต่อเนื่องผลเคมีบำบัดในสัปดาห์นี้โดยทั่วไปไม่ดีขึ้นหมอบอกว่าสภาพร่างกายของเขาเริ่มย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วเหมือนลิฟต์ตกลงมาจากที่สูงอย่างไม่อาจควบคุมได้ยาเคมีบำบัดไม่อาจหยุดยั้งความเร็วในการตกลงได้อย่างมากสุดก็ขยายเวลาจากสองเดือนเป็นสองเดือนครึ่งและยากจะถึงสามเดือนด้วยซ้ำเมื่อพูดถึงตอนนี้เจนนี่ปิดหน้าไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้เจมส์สมิธรีบเข้าไปกอดเธอพูดปลอบเธอด้วยเสียงแผ่วเบาอย่าร้องไห้อาจมีโอกาสอื่นอีกเจนนี่ส่ายศีรษะพูดว่าฉันไม่อยากฝากความหวังไว้กับความเลื่อนลอยใดๆอีกต่อไปฉันคิดว่าพวกเราควรจะหยุดการทำเคมีบำบัดของจิมมี่จากนั้นพาเขากลับไปสหรัฐอเมริกาใช้ชีวิตอีกไม่กี่เดือนที่เหลือไปพบปู่ย่าตายายของเขาคนเหล่านั้นกำลังรอพบเขาการกลับไปที่สหรัฐอเมริกาแม้ไม่อาจช่วยชีวิตเขาได้แต่อย่างน้อยก็สามารถช่วยให้ชีวิตที่เหลือของเขาได้อยู่กับครอบครัวในเวลาที่เหลือเจมส์สมิธกล่าวว่าตอนนี้ยังมีโอกาสสุดท้ายแม้ไม่รู้ว่าโอกาสนี้จะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่ตราบใดที่ยังมีโอกาสก็ยังดีกว่าไม่มีโอกาสเลยขณะที่พูดเขาพูดต่อกับเจนนี่ว่าให้พยาบาลถอดเข็มของจิมมี่ฉันจะพาเขาไปเจนนี่ถามด้วยความประหลาดใจคุณจะพาเขาไปไหนเจมส์สมิธจำคำพูดของหูเลอชีได้เขาว่าอย่าเปิดเผยเรื่องนี้ต่อโลกภายนอกจึงพูดว่าอย่าเพิ่งถามอะไรฉันรับปากอีกฝ่ายว่าจะไม่พูดเรื่องไร้สาระแต่ขอให้คุณวางใจหากได้ผลอย่างไรฉันจะรีบแจ้งคุณโดยเร็วที่สุด